สวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องคิดเลข Casio fx C G ห้าสิบ มาเริ่มกันเลย โอเคนะครับ ในกล่องหน้ากล่องก็อย่ามีบอกว่า Casio France fx C G ห้าสิบ อันนี้ก็บอกว่ามี สามดี มีกราฟ สาม มิติ Memory สิบหก เมกะไบต์ มี Python ด้วยด้วย Graphing ฟังก์ชันก็จะมี Pre-algebra ก็พีชคณิตอะล่ะพีชคณิตหนึ่ง สอง Geometry ช่วย Geometry Calculus เอ พี อันนี้แปลว่าอะไรวะ Armor Piercing หรือเปล่า หรืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน โอ้มี Biology ได้ Chemistry Physics Physics Finance and Business เขามีเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้ด้วย อัปเดต โอ เอส ได้ด้วยกราฟสามมิติได้มี Picture Plot ได้ แล้วก็มี Python ในกล่องก็จะมีคู่มือ มีกรอบสำหรับใส่เครื่องคิดเลข แล้วก็มีสาย ยู เอส บี แล้วก็ถ่าน เอ เอ Alkaline Battery แบบชาร์จไม่ได้ ก็คือเครื่องตัวนี้ใส่ถ่านเอาชาร์จไม่ได้ ก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือแบบเวลาแบตเสื่อมใช่ไหมมันจะไม่มีโอกาสเป็นแบตเสื่อมเลยก็คือเปลี่ยนถ่าน โอ้ Made in Thailand ด้วยเอาไว้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์อะมันจะเป็นรูประมาณนี้แบบเหมือนเหมือนไอ้รูเสียบวิทยุสมัยก่อนอะเนี่ยคู่มือ โอ้คู่มือมันคือบางแถววะนึกว่าจะเป็น textbook ใหญ่ๆ ช่างมัน ลายเป็นแบบสามมิติลายเนี่ย เอฟ เอ็กซ์ ซี จี ห้าสิบ แล้วก็เป็นเห็นไหมขอบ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 ออกเป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้า สีฟ้า สวยดี ปุ่มก็แบบหน้าจอก็ใหญ่ด้วยนะ ด้านหลัง มีที่กันลื่น Casio หยาบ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 สไลด์ออกปุ๊บ โอ้ สไลด์ง่ายด้วย Made in Thailand นี่ก็ได้เป็นที่ใส่แบตเตอรี่สี่ก้อน สามเอ เราเป็นภาษาอังกฤษ ใช้ใช้ปุ่มนี้ในการเลื่อนเลือกดูนะ ภาษาอะไรบ้างเนี่ย ความสว่าง เอาสองแล้วกัน กด next กดตรงนี้ F เอฟ หก next auto power off มี สิบ นาทีกับ ก็คือเครื่องจะปิดอัตโนมัติ เอา สิบ นาทีแล้วกัน แล้วก็มีแบตของผมเป็นแบตอันนี้นะครับ นี่แบตก็คือมึงต้องเลือก ต้องเลือกแบตเตอรี่ให้ตรงกับที่กดไปเมื่อกี้อ่ะ เพราะมันจะมีผลต่อการอ่านเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ประมาณนั้น ก็คือต้องดูด้วย ก็คือถ้าเป็นฐานชาร์จเมื่อกี้ก็เอาตามนั้น กด yes เอฟ หนึ่ง อันนี้เลยนะครับฐานชาร์จ ก็คือการการจะกดเลือกใช่ไหมก็ใช้ใช้อันนี้เป็นการเลื่อนนะ เนี่ยเลื่อนเลื่อนเลื่อนปุ๊บ แล้วก็กด execute execute หรือไม่ก็กดเลขหนึ่งเห็นมีเลขหนึ่งบอก กดเลขหนึ่งก็ได้ แต่ผมจะกด execute อ่าแบบประมาณนี้ อย่างเช่นเราจะเลือกอ่าลองทดสอบดูนะ สิบเจ็ดส่วนสามอ่าถ้าสมมติว่ามันมันเป็นเศษส่วนใช่ไหมแล้วแล้วเราอยากจะเป็นแบบเปลี่ยนเป็นจุดทศนิยมใช่ไหมแล้วก็กดปุ่มนี้ เอส ดี นี่เห็นไหมจะได้เลย ก็ประมาณนี้นะอ่ะสมมุติเราอยากใส่เครื่องหมาย root ใช่ไหมเครื่องหมายราก เห็นไหมตรงนี้ มันเป็นสีเหลืองเราก็กด shift ก่อน กด shift ปุ๊บในอันนี้จะขึ้น shift แล้วก็กดตรง x กำลังสองมันก็ root ออกมา root ลบหนึ่งดีกว่า จะได้เท่าไหร่ กด execute ปุ๊บอ๋อ non real error โอเค มัน error เราต้องปรับไปก่อน ปรับไงวะ เป็นโหมด complex เดี๋ยวค่อยดูวิธีทำแล้วกัน ถ้าสมมติว่าเราจะกลับไปหน้าเมนูใช่ไหม เราก็กดปุ่มเมนูตรงนี้ปุ๊บ อ่า แล้วเราก็สมมติว่าอยากได้อันที่สอง statistic แล้วก็กดอันนี้เลื่อน ไม่ก็กดเลขสองเป็นการเลือกฟังก์ชัน statistic นะ ผมจะใช้กดนี้เลื่อน อันนี้เลื่อนปุ๊บ แล้วกด execute ปุ๊บ ก็จะได้มาเลย โหมด statistic นี้ก็คือมันจะเป็นตารางคำนวณหาค่าทางสถิตินะ ก็อย่างเช่นแบบ มีอะไรบ้างเนี่ย กดนี้ปุ๊บ one variable เนี่ยก็จะได้ค่าทางสถิติออกมาประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะมีสอนแบบละเอียดอีกอีกทีนะ มีโหมด median quartile มีอะไรอ่ะ เยอะเลย โอเค ประมาณนี้ โอเค ต่อมา เป็น e-activity e-activity ก็คือเป็นมันเป็นเหมือนกับการแบบจดบันทึก ต่อไปเป็นโหมด spreadsheet spreadsheet ก็เป็นมันจะเป็นตารางเหมือนกับ Excel นะนะ จะมี ยี่สิบหก คอลัมน์ แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แถวนะ เนี่ย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า มี ยี่สิบหก คอลัมน์ ก็ประมาณนี้ ต่อไปเป็น graph graph ก็คือวาดกราฟมาละมีถึง ยี่สิบ ตัวเหรอ ต่อไปก็เป็น dynamic graph dynamic graph ก็คือก็เหมือนกับอันแรกนั่นแหละ มันจะเป็นการวาดกราฟเหมือนกัน แต่จะมีแบบฟังก์ชันของกราฟมาให้เราแค่ใส่เลขลงไปประมาณนี้ ต่อไปก็เป็น table table ก็คือเอาไว้กำหนดเหมือนเราใส่ค่า fx gx ลงไปแล้วก็จะมีออกมาเป็นตารางแล้วแล้วเราเอาตารางนั้นมามาสร้างเป็นเป็นกราฟได้ ต่อไป recursion ก็คือโหมดนี้ก็เป็นการเก็บสูตรแล้วก็เรียกสูตรมาใช้อะเรียกสูตรมาใช้อะเออ ต่อไป conic graph ก็คือการวาดกราฟแบบที่มีฟังก์ชันมาให้เหมือนกัน ก็จะเป็นแบบมีพาราโบลา มีวงกลม มีวงรีไฮเปอร์โบลา ประมาณนี้ ต่อไปก็เป็น equation โหมด equation ก็คือการเป็นการแก้สมการที่เป็นตัวแปรน่ะ ติดตัวแปรประมาณนั้น ต่อไปโปรแกรมก็คือเอาไว้เก็บโปรแกรมแล้วก็รันโปรแกรม Financial โหมด Financial คือเกี่ยวกับการเงิน ก็จะมีอะไรบ้างอ่ะ มีประมาณนี้นะ ต่อไปก็เป็น e-confo อันนี้ไม่รู้ช่างมันเถอะ Link ก็คือการใช้เอาไว้เชื่อมต่อกับคอม ใช้สายนี้ในการเชื่อมต่อนะ ต่อไปเป็น Memory ก็คือเป็นที่จัดเก็บข้อมูลละ System ก็เป็นการตั้งค่าก็เหมือนตั้งค่าเหมือนเมื่อกี้อ่ะ ตอนตอนที่เปิดเครื่องมาเมื่อกี้อ่ะ แบบนั้นละก็มี แบบนี้ประมาณนี้ ต่อไปก็เป็น Python ก็คือการเขียนโปรแกรม Python ต่อไปเป็น distribution ก็เป็นเขาเรียกว่าไงนะ เกี่ยวกับความน่าจะเป็นนะทางสถิติ ก็มีการเป็นการแจกแจงแบบ binomial normal Poisson geometric hypermetric student t chi square แล้วก็ f f หมายถึง fuck ต่อไปเป็น geometry geometry ก็คือแบบให้เป็นการวาดรูปเรขาคณิต picture plot ก็คือเหมือนกับเราถ่ายรูปปุ๊บเอารูปมาใส่ในเครื่องนี้ แล้วก็เอามา plot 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 เป็นจุด แล้วก็ทำการวิเคราะห์ประมาณนี้นะ ต่อไป ทรี ดี graph ก็คือการวาดกราฟสามมิติ เป็นแบบวาดทรงกลม ทรงกรวย ไฮเปอร์โบลาอะไร แบบระนาบ ประมาณนี้อ่ะ ต่อไปก็เป็น conversion อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก มันอันนี้เป็นเป็นการแปลงหน่วย เป็นโหมดแปลงหน่วย ต่อไปก็เป็น Physics Physics คืออะไรวะ มันมีตารางธาตุกับ Fundamental Physics Constant อ๋อ มีอันนี้ก็เป็นค่าคงที่ที่เราใช้ แล้วก็อ๋อมีตารางธาตุด้วย ต่อไปก็เป็น prop sim น่าจะเป็นความน่าจะเป็นหมดความน่าจะเป็น หมดละ มีแค่นี้ เวลากดกดปิดใช่ไหม สมมติเราใช้แล้วกดปิด กดชิป แล้วก็ปุ่มนี้เห็นไหม off เป็น off เอาไหนล่ะ ชิปแล้วก็ off นี่เป็นการปิดเครื่อง เปิดเครื่องก็เหมือนกัน กดตรงนี้เห็นไหม on ปุ๊บ เห็นไหมโอเค จบ หลังจากดูคลิปนี้จบเป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวผมจะมีการสอนละเอียดเป็นคลิปถนัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ